วัสดีค่ะทุกคนกวางเองนะคะ วันนี้นะคะคือกวางอะอยากรู้อยากลองอีกแล้วแหละ อยากรู้อยากลองกับสิ่งที่แบบเป็นของกินคราวเนี้ยก็เห็นแบบเออมีคนรอบข้างกินก็เลยแบบเอ้ยมันอาจจะแบบมันก็ดูน่าสนใจนะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบอันตรายเพราะว่า อ่ะพูดเลยว่าที่กวางจะมากินวันนี้ก็คืออันนี้ อันนี้กวางสั่งมาไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นใช่แบรนด์ที่แบบเขากินกันหรือเปล่าแต่เห็นว่านี่นะ เป็นที่มันจะเป็นซองแบบเนี้ยเขาเรียกว่าชาจิ้งจอกหรือจิ้งจอกเออใช่ปะ รัดนี่ไง อันเนี้ยคือกวางซื้อแบบเป็นกล่องใหญ่มาเลยที่มันจะแบบ เออเป็นสามแพ็คแล้วก็มีแก้วแถมมาด้วยนะคะแล้วอันเนี้ยคือกวางแกะดูลองแล้ว แกะดูลองแล้ว แกะดูแล้วก็ลองแล้ว งง แกะดูแล้วมันเป็นแบบเหมือนผงชามาเลยเนี่ยเห็นปะ นี่ เป็นเหมือนผงชามาเลยแล้วแบบกลิ่นมันแบบหอมแบบสมุนไพรมากอะมัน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 ไม่มันไม่ใช่ผงชานี่นะ มันเป็นเหมือนก้อนก้อน ก้อนก้อนแบบธัญพืชอะ เออพูดไม่ถูกเหมือนเป็นก้อนก้อนธัญพืชอะเขาบอกว่าเป็นส่วนผสม ฟักทองแล้วก็ถั่วแดงจากการอ่านของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะเขาบอกว่าฟักทองกับถั่วแดงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดบวมฟักทองนี่คือคนที่เขาทำศัลยกรรมหรืออะไรอย่างนี้มาเขาก็จะกินกันอยู่แล้วใช่ปะเห็นนะซุปฟักทองชาฟักทองอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาก็เพิ่มแบบตัวถั่วแดงมาด้วยช่วยแบบว่าเพื่อให้เหมือนแบบ combo combo set กันแล้วมันก็จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายขับโซเดียมซึ่งตัวเนี้ยกวางไม่เหมือนมันจะมีแบบแบรนด์อื่นมาด้วยนะแต่ว่าเห็นว่าตัวนี้เขาเหมือนแบบดังในของแบบพศเกาหลีเขากินกันอะว่า เหมือนเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโอลิฟยังอะไรเงี้ยก็เลยเอาแบรนด์นี้มานะคะแล้วก็อันนี้คือเขามีขวดมาให้ด้วยดิขวดเขาเป็นอย่างนี้อันนี้คือใส่ชามาแล้วนะคะกวางแช่มาแล้วหนึ่งวันคือเขาจะเป็นแบบขวดชาที่เขาเรียกนะใส่ซองชาเข้าไปข้างในได้แล้วก็แบบกระดกกินอย่างนี้ได้ อันเนี้ยเขาจะเป็นเขาจะมีที่ใส่ชามาอย่างนี้ให้เรา กลิ่นแบบ กลิ่นไม่แย่นะกลิ่นเหมือน น้ำธัญพืชอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดก่อนดีกว่าก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้จากที่กวางอ่านมา ในคำเคลมของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของการขับถ่ายลดบวมลดหน้าท้อง
แล้วก็ ช่วยขับสารพิษทำให้ ผิวทำไมกล้องมันแบบ ทำให้แบบเหมือนผิวแบบมันสดใสขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็ควบคุมแบบพวกระดับคอเลสเตอรอลช่วยในเรื่องของการเผาผลาญทำให้การเผาผลาญเนี่ยทำงานดีขึ้นซึ่งมันก็เป็นคุณสมบัติทั่วไปของชานั่นแหละแต่ที่มันน่าสนใจก็คือมันสามารถที่จะลดบวมได้อะลดบวมบริเวณใบหน้าแล้วก็หน้าท้องอันนี้ก็ให้ดูหน้ากวางไว้เลยนะคะแล้วอีกสิบห้าวันเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ดูหน้าฉันไว้นะ อ๋อ อันนี้นะคะ คือกวางไปอ่านมาแบบ ในของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าคนท้องสามารถทานได้นะคะ ก็น่าจะไม่ไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะไม่ปลอดภัยอะไรมั้ง เพราะคนท้องก็สามารถทานได้เออ แต่ว่าถ้าคนที่ แต่ว่าชาบางทีมันก็อาจจะมีบางโรคที่สามารถทานได้อะเออ อันนี้ต้องศึกษา กันก่อนทานนิดนึงนะคะ ซึ่งกวางก็ไม่ได้มีความรู้มากพอที่จะตอบได้หมดนะว่าโรคไหนสามารถทานได้โรคไหนไม่สามารถทานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือยังมองภาพไม่ออกเลยว่ากินไปแล้วอ่ะจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรกับร่างกายบ้าง แต่ก็จะพยายามสังเกตร่างกายตัวเองว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เช่นหน้าท้องลดลงไหม การขับถ่ายดีขึ้นไหม ผิวเป็นยังไง การลดบวมเนี่ยมันลดได้จริงไหมอะไรเงี้ย จะพยายามสังเกตร่างกายตัวเองเยอะๆเนาะ แล้วก็จะมา สรุปให้ฟังในอีกสิบห้าวันนะคะ กวางเริ่มวันที่ สิบแปด มีนา นี่นะคะ สิบแปด มีนา สองอาทิตย์เราก็น่าจะรู้แล้วมั้งว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง แอบตัดไปนิดนึงเพราะว่าแบตหมดนะคะ อันนี้คือกวางกินไป สักพักแล้ว รู้สึกว่า กินไปแล้วแอบคอแห้งนิดนึงนะ เพราะเอออาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเช้ากวางกิน อ่ามาม่าไป มันก็เลยอาจจะเออมันก็เลยอาจจะแบบความโซเดียมเยอะเนาะ มันก็เลยอาจจะอยาก กินน้ำ เอออาจจะยังไม่เกี่ยวกับชาแต่รอดูอีกหลายวัน นะคะ แล้วก็ นี่แหละวันนี้ก็จิบไปเท่านี้ แค่วันละกวางกินแค่วันละซองพอนะ วันละวันละเนี่ยเขาเรียกอะไรซองเนาะวันละหนึ่งหนึ่งหนึ่งชาหนึ่งถุงชาวันละแค่นั้นนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่เดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันแต่ก็กินทุกวันนะคะ เพราะว่าขี้เกียจตัดค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
จะบอกว่าหลังๆคือไม่ได้เอามากินระหว่างวันแล้วเอามากินทีเดียวตอนเย็นเพราะว่ามันแช่ได้รอบเดียวนะคะจากที่ลองมา ก็เลยกินทีเดียวไปเลยกับกับมื้อเย็น ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกวันด้วยนะเพราะว่าลืมแต่ว่ากินทุกวันจริงๆจ้ะก็ใส่เสื้อดำทุกคลิปเลยปะเนี่ย วันที่สิบสองจ้า ก็จะถ่ายจะถ่ายทุกวันก็ลืม กินหมดกินหมดไปแล้วเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปกัน นี่ให้ดู นี่นะจ๊ะ กินจริงๆ กินมาสิบสี่วันแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปกัน มาแล้วค่ะทุกคน สิบสี่ วันแห่งการรอคอยนะคะ ก็คือ สอง สัปดาห์เนาะที่เราเนี่ยได้ลองกินชาตัวนี้นะคะ นี่คือหมดไปแล้วหนึ่งซอง แล้วก็ เริ่มซองที่สองแล้ว ตัวนี้นะ นี่นะคะที่เราได้ให้ดูไปในช่วงต้นคลิป ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่า กินไปแล้วเนี่ยในสองอาทิตย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คือ สำหรับตัวกวางนะที่กวางกินมาในสองอาทิตย์เนี่ยกวางอะยังไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านทางด้านร่างกายที่มัน เห็นได้ชัด แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่า มันลดบวมในร่างกายอะที่เขาบอกว่าลดหน้าบวมแขนขาลดบวมอะไรอย่างเงี้ยหน้ากวางก็ยังรู้สึกว่าเท่าเดิม หุ่นกวางก็เท่าเดิมเพราะว่ากวางก็วัดไว้แล้วว่า ตอนเริ่มเอวยี่สิบหกตอนนี้ก็ยังเอวยี่สิบหกเหมือนเดิมนะคะแขนขาก็ยังเท่าเดิมนะคะอาจจะเพราะว่า ลองแค่สิบ สิบสี่วันแต่จริงๆถ้ามันจะเห็นผลน่ะสองอาทิตย์กวางคิดว่ามันก็น่าจะเห็นผลแล้วนะว่ามันจะต้องลดลงอะไรอย่างนี้ แล้วแบบทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเพราะว่า
พี่กวางไม่คุมน้ำหนักหรือเปล่า เพราะว่ากวางไม่ เอ่อเขาเรียกไงนะ ไม่ช่วยเขาหรือเปล่า แบบจะให้ชามันออกฤทธิ์อย่างเดียวเลยหรือไงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆกวางก็ จริงๆกวางก็ คุมเขาเรียกนะ คุมการกินอยู่นะคะ ก็ไม่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยจนแบบฉันจะให้ชานี่ไม่เห็นผลอย่างนี้ประสิทธิภาพอะไรขนาดนั้น
แบบไม่ได้กินแบบเวอร์เพื่อที่จะแบบ blame ชาว่ามันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะกวางก็ยังกินของกวางปกติแบบปกติ ไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรอันในเรื่องของการลดสัดส่วนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เห็นผลนะคะว่าสิ่งที่คิดว่าดีขึ้นละกันอาจจะเป็นในเรื่องของการขับถ่ายก็ไม่ถึงกับ ไม่เหมือนกับเรากินยาถ่ายนะแต่แบบมันก็ ทุกวันสม่ำเสมอก็เออก็โอเคอะไรอย่างงี้มาส่วนเรื่องของการนอนนะคะอันนี้เป็น เป็นเรื่องที่กวางกังวลมากมากมากเพราะว่าเป็นคนที่แบบกินคาเฟอีนนิดนึงก็ไม่หลับได้นะชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้กินแล้วคือหลับปกตินะคะอาจจะไม่มีส่วนผสมของคาเฟอีนหรือเปล่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้เพราะว่ากินแล้วก็คือหลับง่ายหลับปกติว่าทำงานหนักจนเหนื่อยแล้วก็หลับ <laughs> แต่มันก็หลับได้นะสำหรับคนที่แบบมีมีความกังวลว่าเอ้ยกินชาแล้วจะนอนไม่หลับชาตัวนี้ก็คือกินแล้วหลับนะคะส่วน ชาเนี่ยที่เขาบอกว่าเหมือนแบบเราสามารถชงแล้วก็ กินได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนส่วนตัวกวางเป็นคนกินน้ำเยอะกินทีก็คือ อันนี้ให้ดูกวางกินหมดแล้วนะนี่คือสมมติหนึ่งขวดอะกวางกินรอบนึงอะรอบเดียวอะคือเป็นคนที่ กินน้ำทีนึงก็คือกินรอบนึงอะกินขวดนึงหมดอะไรเงี้ยแล้วก็คือตัวเนี้ยเขาจะบวมแล้วมันก็จะเป็นน้ำชาของเขาใช่ไหม มันใช้ได้รอบเดียวนะคะกวางเคยลองเอา น้ำมาใส่ต่อแล้วก็แช่ไว้อยากรู้ว่ามันจะแบบบางบางชาบาง ชาบางตัวที่มันเป็นแบบชงแบบเนี้ยมันสามารถชงสองรอบได้ที่แบบ มันก็ยังฟูได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบมีมีน้ำตัวชาออกมาอยู่แต่ว่าอันนี้คือแบบใสเลยอะก็คือชงได้รอบเดียวนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยไม่ได้เอามาจิบระหว่างวันเลยก็คือกินทีเดียวไปเลย <laughs> รอบเย็นนะคะเพราะว่าเป็นคนกินน้ำเยอะมากเรื่องผิวใช่ไหมเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องผิวด้วยในตอนในสรรพคุณของเขาอะก็เรื่องผิวก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะผิวกวางก็ยังเหมือนเดิมยังไม่ได้รู้สึกว่ามีความใสขึ้นแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ที่กวางกินอะก็เป็นรอบเดือนด้วยทำให้ผิวมันเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะ ไม่สมดุลก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่ากินกินตลอดช่วงเป็นรอบเดือนอะก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไรสิ่งที่ช่วยก็คือ ครีมต่างๆที่บำรุงบำรุงผิวนะคะอ่ะสรุปเลยแล้วกันสำหรับตัวกวางกับชาตัวนี้นะคะที่กินไปหมดไปสองอุ๊ย แป๊บนึง กล้องไหล ที่แบบหมดไปเกือบสองซองที่กินไปนะก็คือไม่เห็นถึงความแตกต่างในเรื่องของรูปร่างก็ผิวพรรณแต่ว่าขับถ่ายดีขึ้นนิดนึงอืมซึ่งก็ ก็โอเคยังพอยอมรับได้นะคะแต่กวางก็เดี๋ยวว่าจะกวางก็ว่าจะลองกินให้หมดนั่นแหละเพราะว่าซื้อมาแบบมันราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะกล่องนึงก็เก้าร้อยเก้าสิบน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็กินได้ประมาณเดือนเดือนนึงเพราะมีอยู่สามซองซองละสิบเอ็ดซองละสิบเอ็ดอันก็ ประมาณหนึ่งเดือนก็เดี๋ยวว่าจะกินให้หมดเพราะว่าซื้อมาแล้วก็เสียดายแต่ว่า กวางจะบอกว่าการกินชาเนี่ยกวางพูดไปในข้อดีข้อดีของ ต้นคลิปน่าจะพูดไปแล้วเนาะในเรื่องของข้อดี แต่ว่ากวางยังไม่ได้พูดถึงข้อเสียนะคะ คือถ้าเรากินชาเยอะเนี่ยมันก็ไปรบกวนกับไตเราเหมือนกันนะคะ ก็ให้เรากินแบบพอประมาณนะคะ กินไม่ต้องบ่อย กินได้หมายถึงชาทุกชานะคะ คือพวกเนี้ยมันก็จะไปรบกวนการทำงานของไตอยู่แล้วเนาะ คือสิ่งที่ดีที่สุดอะในการกินเข้าไปในร่างกายมันก็คือน้ำเปล่านะคะ ไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามกินแต่พอประมาณกินแต่พอดีนะคะ เพราะว่ากินเยอะมากไปก็มีอันตรายกับร่างกาย กินเพื่อบำรุงร่างกายเล็กๆน้อยๆถือว่าถือว่าโอเคนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน คิดว่ากวางน่าจะพูดครบถ้วนในทุกประเด็นแล้วเนาะว่ากินแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ถ้าสนใจก็ไปลองหาซื้อกินกันได้นะคะ ก็มีขายแบบ Shopee Lazada ทั่วไป แต่ว่าหาร้านที่มันรีวิวที่ดีเนาะแล้วก็รับมาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เจอของปลอมกันนะคะ แล้วก็ไปแล้วนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ